สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับสุดๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวชิต เมืองอาจ ชาแนล นะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมา เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำตกเบิ่งเขื่อนครับพี่น้อง เขื่อน ขุน เขื่อนขุนด่านปราการชลครับเขื่อนขุนด่านปราการชลอยู่นครนายกครับพี่น้อง ไปกันเลยครับพี่น้องไปเลย
ท่านพาคุณแม่มาเที่ยวพาครอบครัวด้วยนะครับก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากนครนายกเองนะครับปราจีนบุรีสระแก้วรังสิตปทุมธานีที่เดินทางเข้ามานะครับผมวันนี้แน่นอนว่าทุกท่านนั้นก็จะได้พบกับบรรยากาศของร้านต่างๆมากมายเลยนะครับของกินของคาวของหวานของฝากขนมนมเนยชาไทยรวมทั้งเครื่องดื่มมากมายหลากหลายร้านเลยครับผมกับวันนี้ในส่วนของกิจกรรมของเรานะครับฟังดนตรีไปด้วย
นี่ครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามมากครับพี่น้อง เขื่อนขุนด่านปราการชลครับ มีคนก็มาหลายนะครับตรงนี้
ทานอาหารไปด้วยทานเครื่องดื่มไปด้วยนะครับกับบรรยากาศเย็นๆสำหรับในช่วงของตอนเย็นก็มีในส่วนของศิลปินของเรานะครับเตรียมพร้อมยกทัพมานะครับมอบความสุขความสนุกให้กับทุกท่านมากมายเลยครับแต่ตอนนี้ครับสำหรับกิจกรรมของเรากับ Outdoor Activity นะครับอยู่บริเวณทางด้านตรงข้ามกับเวทีครับก็คือด้านหลังตรงนู้นเลยนะครับกับทางเข้าเลยนะฮะกับการโรยตัวจากหน้าผาจำลองนะครับขับรถ เอ ที วี บี บี กันนะครับเพนบอลนะฮะแล้วก็สนามอยู่ทางด้านนู้นเลยนะครับใครอยากไปทดลองในส่วนของเพนบอลนะฮะก็สามารถไป สนุกกับกิจกรรม Extreme แบบนี้ได้นะครับแล้วก็กิจกรรมนันทนาการจากโรงเรียน แนวร้อยจปรนะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เองครับกับการต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับการเดินทางเข้ามานะครับสัมผัสกับบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับยิ่งโดยเฉพาะนะครับในช่วงของฤดูฝนนะครับวันนี้บอกได้เลยว่านะครับเรานั้นพร้อมแล้วสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงของฤดูกาลนี้นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดกับเขื่อนที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้นะครับสายน้ำที่เรียกว่าหล่อเลี้ยงนะครับในส่วนของเรียกว่า นครนายกแล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกเลยด้วยก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญครับกับในส่วนของการจัดงานนะครับย่อมมีผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานมากมายเลยนะครับอันดับแรกเลยที่จะต้องขอกราบขอบคุณนะครับหน่วยงานต่างๆที่ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ทั้งในส่วนของจังหวัดนครนายกนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนะครับหอการค้าจังหวัดนครนายกนะครับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับในส่วนของพื้นที่การจัดงานนะครับก็ยังมีพี่ๆคอยดูแลพวกเราครับวันนี้ความเรียบร้อยความสะดวกสบายในการจอดรถและก็อำนวยความสะดวกจากพี่ๆทีมของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับหรือพี่ๆรปภนั่นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดครับในส่วนของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครนายกนะครับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวนครนายกครับ ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย ที ซี หอการค้าจังหวัดนครนายกนะครับ สำนักงานการท่องเที่ยวโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้าครับชมรมล่องแก่งและผจญภัยนครนายกนะครับและที่สำคัญของสถานที่ของเราต้องขอบพระคุณอย่างมากเลยจริงๆกับในส่วนของการเอื้ออำนวยความสะดวกทุกๆอย่างเลยนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งนะครับต้องกราบขอบพระคุณในส่วนของการบริการรถขนขยะภายในตลอดทั้งบริเวณงานแล้วก็การจัดงานของเรานะครับและที่สำคัญต้องขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวที่น่ารักทุกๆท่านด้วยที่กำลังอยู่ในบริเวณงานนะครับฝากทิ้งขยะให้ถูกที่นะครับผมเพื่อจะได้สะดวกในการจัดเก็บแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมในการท่องเที่ยวในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณทีมแม่บ้านของเขื่อนขุนด่านปราการชลทุกๆคนเลยนะครับที่ที่น่ารักมากๆทั้งในส่วนของห้องน้ำห้องท่านะครับแล้วก็บริเวณของสถานที่นะครับขอขอบคุณทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งนะครับที่ร่วมกันในส่วนของการจัดงานขยะการขนขยะแล้วก็ให้ความสะดวกสะอาดเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับสถานที่สวยๆงามๆแบบนี้นะครับก็มีผู้บริหารจัดการที่เรียกได้ว่านะครับเป็นทีมงานคุณภาพเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ด้วยนะครับจากใจทีมผู้จัดงานของเรานะครับและตอนนี้ของกินของใช้นะครับของฝากอาหารมากมายครับมากมายเลยยกตัวอย่างเลยนะครับ
ตอนนี้ก็มี คอนเสิร์ตครับพี่น้อง
ลูกชิ้นนะครับไก่ทอดเฟรนช์ฟรายยำต่างๆส้มตำปูปลาปูปลาร้าตอนนี้ จัดได้เลยนะครับสำหรับร้านอาหารทุกๆร้านเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ในส่วนนู้นก็ยังมีขายพวกเสื้อผ้าเสื้อผ้าก็มีนะครับขายในส่วนของตุ๊กตาที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ก็มีนะครับผมบริเวณด้านข้างนะครับที่เป็นของฝากกันนะครับแล้วก็ปลาพงปลาเผานะครับผมวันนี้นะครับมาหมดเลยร้านกาแฟกาแฟที่เป็น
ตรงนี้ก็มีของขาย หลายอย่างครับพี่น้อง
food truck นะครับสั่งได้หมดเลยนะครับเครื่องดื่มชากาแฟชานมไข่มุกนะครับเมนูน้ำสีต่างๆที่เป็น น้ำหวานๆนะครับสั่งกันได้นะครับผมวันนี้เพื่อคลายร้อนนะครับและที่สำคัญกับบริเวณทางด้านหน้าเวทีนะครับอย่าลืมมาจับมาจองพื้นที่กันนะครับเพราะว่าศิลปินของเรานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนั้นก็จะเริ่มทยอยตบเท้ากันขึ้นบนเวทีนะครับเพื่อที่จะส่งมอบความสุขนะครับกับบทเพลงอันไพเราะนะครับมากมายหลากหลายสไตล์เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะเห็นทางโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook นะครับของเพื่อนๆของเราที่มาเที่ยวกันเมื่อวานนี้ก็จะเห็นบรรยากาศของความสนุกสนานเป็นอย่างมากเลยนะครับมาเที่ยวในงานนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับผมในส่วนของการเชิญชวนนะครับเพื่อนๆเรานะครับหรือว่าญาติๆเรานะฮะที่ยังไม่ได้มาเที่ยวหรือว่าสัมผัสกับงานในวันนี้ก็เชิญชวนนะฮะให้มาร่วมสนุกกันด้วยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงของเย็นๆเนี่ยเราก็จะเริ่มนะครับปล่อยบทเพลงสนุกๆกันแล้วนะฮะแล้วก็สลับกับบทเพลงฟังเพราะๆด้วยนะครับบอกเลยว่าวันนี้ local band ของเรานะครับเพลงคุณภาพนักร้องนี่ทั้งสวยทั้งหล่อแล้วก็เสียงเพราะมากๆเลยแถมยังตลกด้วยนะครับวันนี้บอกได้เลยว่า ได้ครบรสนะครับทั้งเสียงเพลงอันไพเราะแล้วก็หน้าตาของนักร้องที่ดีมากๆสวยมากๆหล่อมากๆและก็ใจดีด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดเลยท่านที่กำลังเดินเข้ามาด้วยนะครับกิจกรรมของเราถ้าท่านใดอยากจะสัมผัสกับกิจกรรม Extreme ทางด้านนู้นนะครับทางเข้าทางด้านนู้นเลยนะครับตรงข้ามกับเวทีนะครับ Outdoor Activity เรามีให้ทุกท่านนะครับก็จะเป็นโรยตัวจากหน้าผาจำลองนะครับขับรถ เอ ที วี นะครับเพนบอลนะครับบีบีกันนะครับกิจกรรมนันทนาการจากโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ
เขื่อนขุนด่านปราการชลครับพี่น้อง จังหวัดนครนายกครับ
บอกได้เลยว่าวันนี้ครบรสนะครับสำหรับทั้งการมาเที่ยวมาช็อปมาชิมนะครับมาซื้ออาหารพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็วันนี้ทางด้านข้างของเรานะครับในส่วนของการเปิดนะครับ ระบายน้ำออกมาก็สร้างความชุ่มฉ่ำความเย็นนะครับน้ำเต็มเขื่อนสำหรับวันนี้ใครยังไม่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศนะเชิญชวนทุกคนมาสัมผัสกับความสวยงามทางธรรมชาตินะครับทรัพยากรอันทรงคุณค่านะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกนะครับในช่วงนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำก็ห้องน้ำอยู่ทางด้านซ้ายมือของเวทีตรงนี้เลยนะครับสามารถที่จะเข้ามาในส่วนของการ ใช้บริการห้องศึกษาได้เลยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุด การดูแลนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านในโอกาสนี้ด้วยสำหรับ
เป็นที่พักผ่อน
สถานที่นะครับที่ที่เจ้าหน้าที่รปภทีมแม่บ้านทุกอย่างที่ทำให้สถานที่นั้นน่าเที่ยวและก็สวยสดงดงามกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ Amazing Outdoor Fest สองพันยี่สิบสี่
หย่อนใจ อีกหม้องหนึ่งครับ ที่ น่ามาครับ มา พักผ่อนหย่อนใจ พาครอบครัวมาครับพี่น้อง
นะครับเชิญชวนทุกคนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะมีการ
เขื่อนขุนด่านปราการชล นครนายกครับ
แสดงจากวงดนตรีแล้วนะครับถ้าใครที่สนอกสนใจก็มารับฟังนะครับดนตรีเพราะๆเพลงเพราะๆจากนักร้องแสนสวยสุดหล่อกันได้นะครับจากโลโก้แบนด์ของเรานะครับหรือช่วงนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับผมอีกช่วงหนึ่งกับการประชาสัมพันธ์นะครับข้อมูลที่น่าสนใจให้กับทุกท่านทราบแล้วก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่บรรยากาศของงานอีเวนต์ในวันนี้ด้วยนะครับกับ Amazing Outdoor Fest
พี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้บ่าวชิตเมืองอาจ ชาแนล ให้เด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนครับพี่น้อง พาครอบครัวมาครับพี่น้อง
อาทิตย์ที่แล้วอ่ะทำไมไม่ว่าอาทิตย์หน้าล่ะ
ครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ เอ่อชิต เมืองอาจ ชาแนล ด้วยครับพี่น้อง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ